เปิดความหมายของแหวนที่เบิร์ดมอบให้แตงโม จากกรณีที่เบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโมได้ร่วมการจัดงานอยู่ตลอดเวลา ทั้งจัดดอกไม้ที่แฟนคลับเตรียมมาให้อยู่ตลอดเวลา โดยพบว่าเพื่อนๆที่มาร่วมอาลัยได้ปลอบใจหนุ่มเบิร์ดอยู่ตลอด ซึ่งพบว่าเบิร์ดได้ร้องไห้ออกมา และนำกล่องใบหนึ่งภายในบรรจุดอกไม้ และแหวนสีเงิน ตรงกลางคล้ายนิลสีดำ และมีใบไม้ล้อม โดยเบิร์ดนั่งมองแหวนวงดังกล่าวและร้องไห้ออกมา ก่อนที่จะนำมาวางไว้หน้าซุ้มลูกโป่งที่เจ้าตัวเป็นคนจัดให้กับแฟนสาวด้วย ก่อนที่จะเดินทางกลับทันที โดยโมอามีนาเผยว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานที่เบิร์ดตั้งใจนำมาให้แตงโม เพราะแตงโมเคยบอกว่าอยากได้ จึงสั่งทำมาเป็นพิเศษ และเพิ่งได้รับแหวนมาจากร้านในวันนี้ โดยเบิร์ดได้บอกกับโมอามีนาว่าเราแต่งงานแล้วนะ ซึ่งแหวนนี้เปรียบเสมือนเบิร์ดได้แต่งงานกับแตงโมแล้วนั่นเอง ซึ่งอย่างไรก็ตาม เบิร์ดตั้งใจจะนำแหวนไปสวมให้กับแตงโมในวันรับร่าง หากสวมไม่ได้ก็จะนำไปเก็บไว้ ซึ่งทางทีมงานได้สอบถามไปทางเบิร์ดถึงเรื่องของแหวน ถามว่ามีกี่วง เพราะเห็นบอกว่าเป็นแหวนแต่งงาน เบิร์ดเผยว่ามีแหวนวงเดียวครับ ผมให้เขาคนเดียว ต่อมาทราบว่าแหวนวงดังกล่าวมาจากร้านของเพื่อนสนิท ชื่อร้านว่า 1618 Craftman ซึ่งแหวนวงนี้ออกแบบมาเป็นปีแล้ว ที่เบิร์ดสั่งทำเพราะเห็นว่าแตงโมชอบใส่แหวน จริงๆ แล้วจะทำเซอร์ไพรส์มอบแหวนวงนี้ให้ หลังแตงโมกลับจากต่างจังหวัด แต่มาเกิดเรื่องเศร้าขึ้น แตงโมจากไปเสียก่อน โดยแหวนที่เบิร์ดสั่งทำเป็นตัวเรือนเงิน รูปช่อมะกอก แทนความหมายของความโชคดี ความสวยงาม ความรัก ประดับด้วยนิลสีดำกับพลอย แทนความมั่นคง ความรักแท้ ด้านหลังของแหวนปรับขนาดได้ตามนิ้วมือ ทั้งหมดนี้แสดงถึงความรักความใส่ใจที่เบิร์ดมีต่อแตงโม กระทั่งวันที่แตงโม หมดลมหายใจไปแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ